ประกาศคะแนนนักเตะลิเวอร์พูลครบทุกคนเกมเปิดบ้านถล่มเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา ผลการแข่งขันลิเวอร์พูล สี่ต่อหนึ่ง เชลซี ประกาศคะแนนนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลเกมเปิดบ้านถล่มเชลซี สี่ต่อหนึ่ง ผลปรากฏว่าคนที่ได้คะแนนสูงสุดในเกมนี้ได้แก่คอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งได้ไป สิบ คะแนนเต็ม หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ส่วนอีก สอง คนที่โดดเด่นคือลุยดิอาร์ได้ไป เก้า คะแนนหลังยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ และดิโอโกโชตาที่ทำไป หนึ่ง ประตู และมีส่วนร่วมกับเกมสูงได้ไป แปดจุดห้า คะแนน สรุปคะแนนนักเตะลิเวอร์พูลเกมนี้ อลิสันเบเกอร์ เจ็ด อิบราฮิมาโกนาเต แปด เฟอร์จินฟานได หก คอนเนอร์แบรดลีย์ สิบ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แปด โดมินิกโซบอตไล แปด ทำ หนึ่ง ประตู ข้อติดโจน เจ็ด ดิโอโกโชตา แปดจุดห้า ทำ หนึ่ง ประตู ดาวินนูนเยสจ่าย หนึ่ง ยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง สำรองเทรนเล็กซานเดอร์อาโนน หก โคดีกัปโป หก ฮาวีเอเลียต เจ็ด แอนดรูโรเบิร์ตสัน หก